ว้าวว้าว
ทุกอย่างห้ามเป่ามันจะเย็น
เซี่ยงจี๊ เซี่ยงจี๊เลือดหมูนะครับ บำรุงดีแท้ ครับวันนี้ก็พามากิน มาเที่ยวมาทาน นะครับที่เมืองร้อยเอ็ดร้อยเกินนะครับ มากินเซี่ยงจี๊เลือดหมูนะครับ บำรุงดีแท้ โดยนายกระต่ายครัวลุงต่ายครับผม ก็แวะ ซื้อ หมูซื้อไก่ ซื้อเจียว ข้าวเหนียวนะครับ ข้างทาง ที่อำเภอ สุวรรณภูมิสุวรรณภูมิ ร้านบ้านๆ สุดยอดสุดยอดร้านบ้านๆนี่ เมนูบำรุงดีแท้ทั้งนั้น มาถึงร้อยเอ็ดแล้วนะครับสัญลักษณ์ โบสถ์ใหญ่ ใหญ่มากนะครับสวยงาม
เลี้ยวนี่ใช่ไหม เข้าโบสถ์นี่ใช่ไหม
ตอนนี้เขาเรียกอะไรนะ
เอ้ย เออ เป็นบ่ บึงพระลานชัย
บึงพลานชัยเออโอ้ นึกตั้งนานครับพี่น้องเอ้ย บึงพลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ด รอบๆนี่จะมี ร้านอาหารเยอะมากครับ
ทิ้งทิ้ง
ทำทำแทม วันนี้มาบึงพลาญชัย มาทาน เซี่ยงจี๊เลือดหมู วันนี้ร้านข้าวต้มปลาไม่เปิดนะครับ ข้าวต้มเครื่อง ดู โอ้ สุดยอด เอาอะไรมา เลือดหมูข้าวเปล่า
เอานางเอาเลือดหมูกับปลา
เอาสามที่เลยไหม
ครับครับสาม
โอเคซิกดาวครับ
ว้าวว้าว
ทุกอย่างห้ามเป่ามันจะเย็น
เรื่องจี้ คือจี้เลือดหมูนะครับ บำรุงดีแท้ ทานเซี่ยงจี๊กันครับเซี่ยงจี๊เลือดหมูที่ ร้อยเอ็ดริมบึงพลาญชัย บ้านเราเกาเหลาข้าวเปล่าเกาเหลาเลือดหมูเกาเหลาเซี่ยงจี๊ ปรุงไหมเนี่ยนะ
ว่า
เซี่ยงจี๊ อืมโอเคโอ้ปรุงง่าย ข้าวเปล่าครับ
ไม่มีรถจอด
ตัวนี้เขาใส่ ใส่ผักสลัดครับ
บ้านไหน อ่า
แคร่ บ่ใส่หยังเลยว่ะเดี๋ยวนะ
บ่
น้ำปลาบ่ใส่ป่ะ
พอดี
หืมพอดี
จืดๆ
กินง่ายๆ เซี่ยงจี๊ เซี่ยงจี๊ เลือดหมู ข้างบึงพลาญชัยนะครับแวะมาได้นะครับ ตรงหัวมุมใกล้ๆมันจะข้างๆก็จะมีร้านโจ๊กร้านอะไรติดกันนะครับ แวะมาทานได้นะครับ
สนิทโทรมา ฮัลโหลจ้า
จ้าถึงแสนละหน่อย
ฮอดอันนั้นร้อยเอ็ดแล้ว
พอละเอ็ดแล้ว
จ้า กำลังกินข้าว
แม่กินหยังกันยัง
กำลังกินเกาเหลาจ้า
เดี๋ยวกินข้าว เอออายุ อายุว่าแม่กินข้าวกันหรอบ่วะ
<laughs> ค่ะ
แบกกินข้าวอยู่อันนี้
โอ้ยเมนู เอ้ยคนละตายเป็นหูอีดอกแถวนั้นน่ะได้อร่อย ได้เสียบ
<laughs>
เอ้
<laughs>
ย เอา เดินทางปลอดภัยเดี๋ยวเจอกัน
โอเคจ้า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 
จ้าจ้า
จ้า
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 เอาเอาเอาเป็นได้ก่อนเป็น ไอ้เงี้ยก่อน
อะไร
เดี๋ยวบ้างนะอันนี้บ้าง
รหัสกัน
มาจากกัน เขื่อนลำเป้าอ่ะ
เป็นเปล่า
อืม
วังสามหมอ
หลังจากหมอเดี๋ยวที่ขายของท่านหลายๆ
บ่
อืม
อืม แม่น มีเวลานานเหรอมีตลอดเหรอ
มีมีหนานี่มีมีครับหนาท่านว่ามีครับ หนาหนาวแบบมีครับ
เขาปลูกเขาปลูกแบบนั้นน่ะ
เป็นหนักเลย
เป็นไรไรไรเลยเนาะ
อะไรจ้า
แหล่งแหล่งของเขาเลยเหรอเนาะ วังสามหมอ เป็นลำเป้า หาซื้อปลาแล้ว ขากลับ แล้วก็ติใหญ่เหมือนกันนะ
มา
แล้วเพื่อนทำนั่นมาเนาะ เหมือนลุงเด่น เหมือนลุงเด่นกับผู้จัดการเขา มีโต๊ะเก้าอี้นั่งแคมป์ โอ้เลยไปจัดนิทรรศการยังก่อน
สามสี่นางบุญนี่เราไม่จอดพาคำมาจอดดูเรา
อืม
รับบ้ามาเองบอก
บ่
บอกว่าทุ่มหมูหมูมากด้วย
บ่ฮู้
มาพอบๆไล่ๆครับผมพอดี
เรา
อื
เราว่า
ม
เอามา
จักเลาไปนอนบ่อนใดแต่ว่าเลาว่าเอามาไว้มื้ออื่นจะไปจัดนิทรรศการเลาว่า
อืม
อืม
ไปแข่งอิหยังของเลา
อืม
มันมาจอดไว้นี่ก่อนเลาว่า
แอนโย บอก
เป็นของโรงเรียนวะ
เราเรียกกัน ที่จริงมันไปโรงเรียน อืมไปเฮ็ดนั่นที่จริงก็นัดเด็กน้อยไว้ก็ไปแข่งขัน
สงสัยไปแข่งอยู่อบจ
อืม
อืมเป็นไปได้ ไปกินตับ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  เนื้อ
บอกโอเค
ปิดไป ครับก็วันนี้ มาถึงร้อยเอ็ดแล้วนะครับเดี๋ยวแวะข้างทางซื้อไก่ นี่หอโหวดนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ด บึงพลาญชัยนะครับ เรามาทาน เซี่ยงจี้นะครับก็เซี่ยงจี้เลือดหมูนะครับ ข้างๆบึงพลาญชัยนี่แหละครับ ดู ร้านอร่อยนะ ยอมรับว่าอร่อยน้ำซุปเขานี่มาทานเลย การันตีได้ดูแบบลุงต่ายบำรุงดีแท้เลย <laughs> สุดยอดของเมนูเลยนะครับอร่อยมาก แนะนำนะครับอยู่ข้างๆบึงพลาญชัยนะครับเป็นร้านเล็กๆนะครับห้องแถวเดียว นะครับ แต่ว่าคนมาซื้อเยอะนะครับราคาก็ไม่แพงกันเองด้วยนะครับ ครับก็อิ่มแล้วนะครับพามากิน เซี่ยงจี๊เลือดหมูที่ร้อยเอ็ดนะครับข้าง บึงพลาญชัยนะครับ คลิปหน้า ลุงต่ายพากินพาเที่ยวจะพาไปที่ไหนนะครับก็คอยติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ subscribe ให้กับครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย